มานะครับเป็น อี พี สองครับที่เราวิ่งหนีครับที่ผมตกใจนะครับเดี๋ยวเรา คุณโอ้เอ้ย ปีนเพื่อ ปีนเพื่ออะไร โอ้สักไปถึงนั่นนี่เยี่ยแม่งตาย โอ้ กูต้องวิ่งไปใหม่ ผีเสื้อจอมพลัง เอ่อ กลัวกันทำไม ผีก็กะกะ อ้าไม่น่าหันไปมองเลยเออ ผีหน้าตาอุบาทมาก นี่ตามใครอะ เอาคุณกุญแจอยู่ทำไมเนี่ยอ้าวทำไมมันถือกุญแจนี่คือ เสียงดีวะไม่เป็นเพลงอะ ซัดไฟฉายไอ้เหี้ยไฟฉายพ่อมาทานโง่ เพื่อ เพื่อเหี้ย เพื่ออะไรเหี้ย เพื่ออะไร อะฮะ ยังไม่ได้ ไอ้ควายแม่งโผล่มาตรงนั้นไอ้โง่ ตามหาพ่อเงอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้อยู่ตรงแสงก่อนแล้วกัน ไอ้สัส จบแล้ว